ครับมื้อนี้มาพบๆกับเชฟดา บ่สาธิต แต่สาธิตการกินแม่นบ่ บ่เอาการตำเอาการกินเลย เบิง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  โอ้ตำบักหุ่ง เส้น ปลาหมึกลวก ผัก กินยามบ่ายๆเที่ยงๆแก้ง่วง มาเด้อ แบบเด็ด ตำเบิ่งหลายแล้ว เบิ่งกินเลยบ่ต้องตำบัดเนี่ย อื้อ เงียบปาก ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย นี่วางลงมามันบ่เห็น คือเอานี่ล่ะ จังเห็นนำกันกินนำกัน เนาะ ใครอยากกินก็มาเด้อ บ้านเชฟดา นี่ แซ่บคือเก่า กินผู้เดียวคันมีหมู่ให้แซ่บหลาย นอนตื่นขึ้นมา เอากะเด็ก ผักนี่บ่ได้จำชื่อบ่ได้ ยามมันกินมันหอมเลย คือจัง คือจังผักไอ้ หยังว่าฝรั่งฝรั่งนี่แหละจำชื่อบ่ได้เบิ่งยอดแล้วไปเบิ่งให้แหน่ ยังบ่แต่มันหอมอยู่เด้ ขึ้นสายบ่ แต่ก็จักแม่นบ่แม่นดอก อื้อ เฮ็ดแล้วบ่มีหมู่ มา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  บ๊ายบายโอ้คักสวงมึงเอ้ยบัดนี้สวง มาเด้อมาเด้อใครอยากกินเด้อ พี่น้อง อ่ะ ฝากไปซะนี่ล่ะผู้อยากกินก็มา หาเจ็บดาที่ห้อง นี่นี่โอ้ โอ้ยเฮียเฮียเฮียฮ่าฮ่ากลัวมึงเอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยกู โอเคนะครับเนาะเพื่ออยากกิน มาให้เชฟดาของหรือว่าติดต่อมาที่ตุ๊ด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 เนี่ย <laughs> โอเคนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เบิดแอดแสดแสบบ่แสบก็เบิ่งเอา เรียบร้อยอ้ายกินแล้วก็สบาย พร้อมสิเฮ็ดงานเลยบัดนี้ไปไปเฮ็ดงาน